กระทรวงต่างประเทศมีคำสั่งให้สถานทูตทั่วโลกเนี่ย ระงับการนัดหมายของ คนที่จะขอวีซ่ามาเรียนที่สหรัฐนะก็คือคนที่จะไปเรียนสหรัฐมหาลัยตอบรับแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วมีเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องขอวีซ่านักเรียนนักศึกษาเพื่อ เข้าไปเรียนเข้าเมืองได้ เมื่อวานกระทรวงต่างประเทศ ระงับไว้หมดใครที่นัดแล้วโอเคเข้ามาแต่ใครยังไม่นัด ไม่ต้องนัด ฉันจะขอเวลาในการตรวจสอบไอ้พวกประวัติพวกนักศึกษานักเรียนเหล่านี้ว่ามีประวัติในการวิพากษ์วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่ามีประวัติในการ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของทรัมป์หรือเปล่าโดยเฉพาะนโยบายในฉนวนกาซานะก็เป็นที่มาของข่าวใหญ่เลยคิดว่า นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในไทยและกำลังจะไปเรียนต่อสหรัฐก็จะกระทบพอสมควรนะเมื่อสัก2 ชั่วโมงที่ผ่านมามาโก รูบิโอ ออกมา ทำมาตรการที่หนักกว่านั้นนะเฉพาะกับนักศึกษาจีนก็คือการ revoke เลย นักศึกษาจีนทั้งหมด ที่ได้วีซ่าแล้วจะถูกยกเลิกวีซ่า US will begin revoking visas for Chinese students, including those with connection to the Chinese Communist Party or studying in critical fields. มาโก รูบิโอบอกว่าจะยกเลิกวีซ่าของนักศึกษาจีนทั้งหมดรวมถึงคนที่มีความเกี่ยวพันกับรัฐบาลจีน หรือคนที่กำลังศึกษาใน critical fields ก็คือสาขาวิชาที่มันมีความจำเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะไม่ได้พูดถึงสาขาอะไรบ้างแต่น่าก็จะน่าเป็นพวก AI พวกเทคโนโลยีพวกการแพทย์อะไรต่างๆที่สหรัฐกับจีนกำลังแข่งขันกันหนักขนาดนี้เพื่อความเป็นหนึ่งเพื่อความเป็นเจ้าโลกสหรัฐก็กลัวว่าจีนเนี่ยส่งนักศึกษามาแล้วก็มาขโมยความรู้ขโมยเทคโนโลยีแล้วก็กลับไป แล้วก็สามารถมีความก้าวหน้าทางด้าน AI ซึ่งเป็นอนาคตของการแข่งขันเหนือสหรัฐไปได้